สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ยังคงติดตามข่าวภารกิจของการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ในวันนี้ไปติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลชุดรักษาภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยครับร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสานะครับในการไปช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านของประชาชน พื้นที่การเกษตรและเส้นทางในการสัญจรไปมาและเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย โดยก่อนหน้านี้สืบเนื่องมาจากฝนตกติดต่อกันหลายวันครับก็ทำให้เกิดการสะสมของปริมาณน้ำเป็นจำนวนมากก็ทำให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าวด้วยณพื้นที่ของบ้านอู่ล่องหมู่ที่สี่ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ สำหรับในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยทางหน่วยยังคงให้การช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับและนี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันนี้ครับติดตามข่าวการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา